หนึ่งสองสามอ่ะสวัสดีครับผม
แค่ สวัสดีครับผม
พบกับพวกเรานะครับ
ดรเชอร์
Dogtez Channel ไวรีวิวกลับมาอีกแล้ว
ใช่ครับผม
หลายๆคนเรียกร้องกันเหลือเกินว่าเมื่อไหร่ครูไวผมจะกลับมาครับพี่
ใช่ครับผมประเด็นเลย
ฮะ
สีของคลิป
อ่ะ
ต้องขออภัยที่ผ่านมาด้วยจริงๆนะครับ
ครับผมลืมตั้งค่าผิด
เรื่องมันเป็นเรื่องของการเทคนิคแล้วกันขออภัยในที่นี้ด้วย
มาแล้ว
วันนี้เราจะมาเผยไต
ลาเหมือนไต่
แต่อาชีพเสริมของเรา มาเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยชอบทำมาถามเหลือเกินพี่หาของยังไงของที่ไหนซึ่งไตแรกเราก็เผยไปแล้วหาของจากญี่ปุ่น
ใช่ ใช่ ญี่ปุ่น
เริ่มเลยดีกว่าวันนี้เรามาทำอะไร
สอนกดของจาก eBay
eBay แล้วไอ้ก็ปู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 บ้าบ้าบ้า
บูบูพาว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 
ไม่มีคอมเมนต์ถามว่าพี่ครับกดของคืออะไรครับ
ว่า สมมติอันนี้เป็นของนะครับ แล้วเวลาเรากดยังไง
นี่เลยกดนี่เลย
เฮ้ยง่ายๆก็คือซื้อของจาก ebay นั่นแหละให้โจ้อธิบายหน่อยว่า
มีอะไรบ้าง
ebay นี่เขามีอะไรเขาขายอะไรกันใน ebay ครับหลักๆแล้ว
ถ้าจะให้ผมอธิบายนี่ต้องกดไลค์กดแชร์กด
เอ้
Subscribe ก่อนนะ
ย
ครับ
ครับผม
เฮ้ย
แล้วกดหรือยังถ้ากดแล้ว เล่า
เราเลย
เล่า
เลย ebay เนี่ยก็คือว่าเป็นเว็บไซต์ของสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นเว็บเหมือนเว็บประมูลเว็บมีทั้งของใหม่ของเก่ามีหมดก็ไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้านครัวเรือนเสื้อผ้าหน้าผมมีหมดทุกอย่างใช่
มีหมดทุกอย่าง
ส่วนมากคนไทยชอบซื้อเพราะว่าราคาบ้านเขาอ่ะจะถูกกว่าราคาใน
ใช่ถูกกว่า
บางอย่างนะ
ไทยนิดนึง แต่ว่าก็จะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่าซื้อของจากต่างประเทศเนี่ยต้องเสียภาษีเราก็จะมีวิธีบอกอยู่ท้ายคลิป
อย่างแรกที่ต้องเตรียมตัว
มีอีเมลไปสมัครก่อนเลย ebay นะครับ search Google เอานะครับ
แล้ว
อันนี้ Google เลย
ไม่เล่า
ก็อะไร PayPal หรือเปล่า
ไปเดี๋ยวยาว
แล้วก็ PayPal ไหม
มีอีเมลเสร็จปุ๊บแล้วก็
ใช่ ต้องมี PayPal อย่างที่สองคือ PayPal ก็คือว่าเว็บจ่ายเงินที่เขาผูกกับ ebay อยู่ใช่หรือว่าใครไม่สะดวกไม่ต้องสมัครมึงจ่ายบัตรเครดิตไปโดนโกงมึงก็ไปตามเองแต่ว่าถ้า PayPal เขาตามให้แต่มันก็ยุ่งยากเหมือนกันใช่แบบเราต้องเก่งภาษาอังกฤษเราต้องติดต่อต้องอีเมลต้องถามนู่นถามนี่
ได้ แต่มันคือการฝึก skill
กว่าจะตามคืนได้ใช่
ไปในตัว
คือเว็บนี้คือเน้นๆเลยก็คือว่ามาเพื่อซื้อขายอยู่แล้วไม่ได้มาแบบแลกเปลี่ยนไม่มี2อย่างก็คืออีเมลกับ PayPal
ครับที่ต้องมี
PayPal ก็ใช้อีเมลสมัครเหมือนกัน
โอเค
แต่เขาบอกว่าสมัคร
ใช่
PayPal ยากถามว่าเฮ้ยพี่สมัคร PayPal ยังไงหาความรู้เองเถอะ หาความรู้เอง
เข้า Google บอกหมดทุกอย่าง
Google เลย Google จะช่วยคุณได้นะครับโอเค
แล้วคราวนี้พอเข้ามาถึงหน้าเว็บมันก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้เราก็เลื่อนหาดูนะครับตามสิ่งที่เราชอบมันก็จะมีช่องค้นหามีให้เลือกว่าจะประมูลหรือจะซื้อเลย buy it now
แล้วหรือว่าจะ offer ก็คือ
offer คือการ
ต่อ
เสนอราคา
ต่อราคา พอเข้ามาแล้วมันก็จะแยกย่อยอีกแล้วเข้า watch เนี่ยรายการข้อมือเราเข้ามามีแบรนด์ให้เลือกแต่เอาง่ายๆเลยถ้าเราอยากหาสมมุติเนี่ยผม
ได้
search แล้ว Psycho Bullhead ไป
Enter ไป
อันนี้มีอันแรกมาเลยเห็นไหม 14,000 นี่คือกำลังประมูลอยู่มีผู้เขาเรียกว่า
Bid
bidder
17
17 คนก็คือว่าคนที่สู้ราคาอยู่ 17 ครั้งนะครับ
ทั่วโลกเลยนะ
14,000นี่ถามว่าถูกไหมถ้าจบราคาถูกมากนะกูเอาอ่ะ
โอ้ย มากมันยังไม่จบไงเวลาเราเข้าไป
ใช่
อันนี้
ดูอันนี้เหลือ2วัน 11 ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมีรูปต่างๆรายละเอียดเห็นไหม
2วัน
เอ้ยนี่เขามี
ซูมได้
buy it now ปะเนี่ย
ไปอีกนะไม่มีครับตัวนี้
ไม่มีนะครับบางครั้งคนขายเขาก็ตั้งว่า
ปิดด่วน
สมมติตั้งเปิดประมูลที่10 บาทแต่ ว่าเขาพอใจในราคา100ถ้าคุณอยากซื้อเลยไม่ต้องประมูลปิดด่วนเลยที่100 บาท
อันนี้ก็จะเป็นค่าเงิน US ดอลลาร์นะครับ
ครับ
455 เหรียญก็ตีเป็นเงินไทย 14,000
สมมุติเรารู้แล้วว่าเราอยากได้อะไรเราพิมพ์เจอแล้วอ่ะสมมติมึงอยากซื้อนาฬิกาเนี่ยยังไงต่อขั้นตอนต่อไป
ใส่ราคาเลยตรงเนี้ยเขานำอยู่ที่ 455 ใช่ป่ะเราไหวที่เท่าไหร่อ่ะ 500 เคล็ดลับก็คือว่าถ้าเราไหวที่ 500 ให้ใส่ไป 501 เป็นการหยอด
เตียใส่
test ผิด
อะไรเอาพี่ไปเลย
ถ้าได้กูเอาเอง
เอานี่ดีกว่า
อ่ะ
ที่ทุกคนอยากดูอ่ะ
อ่ะ
เสื้อยืดวินเทจ
วินเทจภาษาไทยเลยนะ
เสื้อยืดวินเทจลองดูดิ
ภาษาไทยเลยเหรอเอาเลย
บ้ากะละมัง เสื้อจักรยานกูว่ามา
ไอ้บ้า
ใช้เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษละกัน
วินเทจ
ครับ
T-shirt มีแบบ
shirt
best match best match นี่คือแบบเด่นอยู่อ่ะคนนี้แม่งมีคนประมูลเยอะมีคน
คน
มี
ดู
กดดาว
คนให้ความ
เยอะ
เยอะ
สนใจ
กดดาวไว้เยอะ
แล้วก็มี ending soon ก็คือว่าจะจบแล้วเร็วๆนี้นะครับไปซุ่มยิงกันเอาก็มี
อืม
newly list นะครับก็คือว่า
ก็คือมาของมาใหม่
ของมาใหม่เรามาดูของมาใหม่ดีกว่า
ของใหม่
นี่
ก็จะมีเป็นบางช่วงเนี่ยส่วนมากเรามีทีก็ดูตอนกลางคืนเพราะว่าฝรั่งเวลากลางคืนเขาเป็นเวลาเช้าเราเขาก็นอนไงตอนนี้เขานอนกัน
อ่าฮะ อ่า
ของที่เห็นน่ะในรูปอ่ะจะเป็นเหมือนในรูปทุกอย่างมันต้องดูอ่ะว่ามันมี reprint มีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างต้องดูด้วย
อืม
Converse นะครับ USA ดู Converse USA
ลองดู
เคไม่มีอะไรเลย
รองเท้านี่หายากนะช่วงนี้
มีอยู่นี่อันนี้เปิดที่ 5,000 แสดงว่าแพงมาก
โอ้โหโคตรแพงเลยเฮีย
สำหรับเอามาขาย
โอ้มือสองด้วย
ได้ 3,000 มึงเอามาปะล่ะ
อันนี้ไม่มีใครเอามาแน่นอน
เขาเปิดเหนือราคาด้วยแล้วก็เปิด bid ที่ 180 เหรียญคือ 5,500 คือราคาตั้งสูงไงเลยไม่มีคน bid เนี่ยศูนย์ bid เลย
เราลองไปดูอันอื่นสิอันนี้นี่เนี่ย 900 บาท900
ว่ามีอะไร
บาทได้ไหมอันนี้900 บาท
USA ครับ USA
โอ้ยตายแล้ว
Add to list เลยเนี่ยเราสามารถ add ไปดูได้
จะเอาเหรอไอ้โจ้จะเอาเหรอเอาป่ะ
เอาเจ้า
อันนี้ buy it now
เฮ้ยแต่มันเบอร์ 13 เด็กเบอร์เล็ก
เบอร์เล็กเบอร์เล็ก
ใช่เลย
ดูดีๆนะสำหรับอันนี้พูดถึงรองเท้านะเราพูดถึงรองเท้าบางทีมันเบอร์บอกเบอร์8อย่างเงี้ยแต่ต้อง
ใช่
เฮ้ยนี่ไงหินลอกหินลอก
ดูด้วยว่าเบอร์8 เด็กหรือเบอร์8ผู้ใหญ่
นี่คู่นี้ทีเด็ดเลยหินลอก
เฮ้ย
45,000 บาท
45,000 80นะ
ถือว่าอันเนี้ยผมเห็นมานานแล้วเพราะว่ามันราคาแบบกลางๆแล้วแบบ
ไม่มีคนเอาหรอก
ไม่มีคนเอา
ส่วนมากซื้อไปขายซื้อไม่
ถ้าซื้อไว้ขายต้องมีกำไรถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องซื้อต่ำกว่าพวกนี้อยู่แล้วอันนี้ราคาตลาดได้อยู่นะ
ถูกต้องถูกต้อง นี่มีปุ่ม make offer นะมีปุ่ม make offer นะ
Make offer
ลอง
กดไป200 เหรียญ 1,400 ได้ไหม
แต่ บอกก่อนว่า
ให้มันด่าพ่อไอ้สัส
ไม่จะบอกก่อนว่า make offer นี่เวลากดไปเขามีจำกัด limit นะ
5 ครั้งต่อวัน
ไม่ใช่ว่าคุณเจอสินค้า15 ชิ้น20 ชิ้นแล้วคุณ make offer ทุกชิ้นไม่ได้
ต้องใจเย็นๆถ้าเกิน 5 ครั้งปุ๊บโดนแบนเลย
พี่ชัวร์
อีกทริคหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณอยากรู้ราคาที่เขาอยากปิดก็ contact seller ไปเลยนี่มันก็เป็นแบบข้อความคุยกับเขาแทนว่าปิดเท่าไหร่แต่ว่านโยบาย
แชท
ebay ก็คือแบบห้ามบอกอีเมลห้ามนอกแอปก็คือว่าอาจจะมีการแบบโดนแบนคุณนอกนโยบายของทาง
ให้จบในนี้จบในนี้
ebay แล้วก็ต้องไปศึกษาด้วยนะเรามีโกดังที่อเมริกาเนี่ยเราต้องส่งของจาก ebay ฝรั่งบางคนไม่ส่งถึงไทยเขาจะส่งในประเทศเขาอย่างเดียวเราก็ต้องมีโกดัง
อเมริกา
support ที่อเมริกาใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าโกดังเราเนี่ยอยู่รัฐไหนแล้วนโยบายแต่ละรัฐนั้นน่ะมันก็จะบอกว่าตอนนี้โดนภาษีเท่านี้
เฉียบ
ออกภาษีเท่ากัน
ตอนนี้ ใช่ตอนนี้คือ ebay เก็บภาษีในประเทศแล้วด้วย
ภาษีเท่ากัน ทีนี้หลังจากที่เราซื้อปุ๊บเนี่ย มันต้องทำยังไงต่อเราจะต้องส่งของอะไรยังไงอ่ะ
มันมีปัญหาหลักๆเลยคือถ้าส่งโดยตรงมาจากประเทศเขามาไทยเนี่ย
คืออะ ยากแล้ว
อาจจะมีสรรพากรรออยู่ดักของเราเลย
ใช่
แล้วก็ไปดูว่าอะไรว่า
เชี่ยชิ้นนี้เท่าไหร่มาแบ่งก่อน
บวกภาษี 30% อะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเราจะทำให้อย่างถูกวิธีนะครับก็เอาบริษัทที่เขารับชิปปิ้งมาไทย
แล้ว แต่ไม่ได้หนีภาษีนะถูกต้อง
สมมติเราสั่งของมา10 โลเราไม่สามารถส่งมาไทยแน่นอนเพราะว่าฝรั่งแม่งงอแงด้วยบางคนไม่ส่งกูไม่ส่งของนอกประเทศเราต้องส่งไปที่โกดังใช่ไหมโกดังเนี่ยเขาก็จะคิดว่าแต่บริษัทนะบริษัทนี้โลละ850
900
บาทนะครับ10 โล 8,500 มี step หนึ่งคือเหมา
ราคาสินค้าเนี่ยมันจะมีบวกค่าส่งอย่าลืมนะเวลาคำนวณราคา
ใช่
DHL
สินค้าใช่ไหมแล้วค่าส่งในประเทศก็คือในสหรัฐก่อนนะครับ
ส่งจากคนขายมาหาโกดังส่งจากไอโกดังมาไทยแล้วส่งจากไอไทยมาหาบ้านเราผมมีอะไรก็คือ
อยู่
TA Shipping
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เป็นบริษัทส่งของ
เป็นบริษัทชิปปิ้งจากอเมริกา
มา
อ่าฮะ
มาไทยโดยตรงคือเนี่ยถ้าอยากจะติดต่ออะไรสอบถามนะไปได้ที่เพจ
ไทย
TA Shipping ได้เลยไปขอที่อยู่เขาเขาจะให้ที่อยู่มาแต่เราไม่สามารถบอกได้เพราะเป็นความลับของบริษัท
ได้
ครับผม
ค่าส่งเนี่ยโลละ810 บาท
เฮ้ย
ใช่
โอ้โห40 บาท
โอ้ย40 บาทนี่เยอะนะเพราะมันบางทีมันเป็น10-20
ใช่ ใช่
โลอ่ะมันก็หลายร้อยนะ
ใช่แล้วจะส่งถึงหน้าบ้านเลยก็มี contact ส่วนตัวก็คือไลน์เราก็จะได้คุยกับเขาเลย
คุยกับแอดมินเลย
อ๋อของถึงไหนแล้วอย่างนี้ใช่ไหม้ตามกับเขาได้เขาถ่ายรูป
โอ ดีว่ะ
ใช่
ส่งมาให้ใช่ไหมแบบ
ใช่
ของถึงโกดังเขาแล้วนะอย่างนี้โอเคพร้อมออกของออกวันนี้นะไปถึงไทยวันนี้นะ
ใช่แล้วทุกศุกร์ของอเมริกาหรือว่าวันเสาร์ของบ้านเราเนี่ยจะมีพนักงานจากไอ้ฝั่งโน้นน่ะจะ contact กับเราในไลน์อ่ะว่าเอ้ยของคุณอ่ะอยู่ในโกดังประมาณนี้นะมีกี่ชิ้นแล้วจะออกแล้วนะแล้วที่เนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งก็คือเขาจะไม่รอกักมาเลยตัดปุ๊บไม่ว่ากี่ชิ้นเขาจะมาเลย
โอ้ดีเนาะบ้า
เพราะว่าหนึ่งความเร็วบางที่เขาจะรอให้กักหรือใช่แต่ผมมองว่าแบบนี้ดีเพราะว่ามันมาเลยเพราะค่าส่งก็ถูกกว่าไม่เท่าไหร่แต่ความไวแม่งแบบเราได้หมุนเงินอ่ะ
รอทีเดียวอ่ะ มันไวอ่ะ
เราซื้อมาขายอ่ะแล้วไอเราได้หมุนไวอ่ะอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครสนใจก็ไปได้เลยที่ TA Shipping
ครับผม ถ้าใครยังงงๆอยู่ก็สอบถามก็ได้เข้าไปถามที่ในเว็บไซต์ถามที่แอดมินเลยนะครับ
ได้ ขอเสริมนิดนึงก็คือว่าสมมติเราได้ที่อยู่จากเขาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมากลับมาที่ ebay มาคีย์ข้อมูลว่าที่อยู่ของคุณน่ะอยู่ที่ไหนก็คือที่อยู่ของที่ชิปปิ้งพี่เขาเนี่ยแหละมากรอกข้อมูลใน
ที่ไหน
ebay เวลาเรากดซื้อเนี่ยกดได้เลยแล้วมันก็จะเด้งพอฝรั่งเห็นเราซื้อปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าส่งที่ไหนควรส่งที่ไหน
มันก็ส่ง
ใช่
แล้วต้องบอกว่าระยะเวลา 2-18 วันอาจมี delay 5-7 วัน
เร็ว อุ้ยเร็วนะ
คือจากอเมริกามาถึงไทยแต่ไม่รวมฝรั่งส่งมาถึงโกดัง
ใช่จากอเมริกามาไทยไม่รวมไอ้คนที่เราซื้อนะบางทีมันอาจจะขี้เกียจอ่ะแต่ตัดของอ่ะแป๊บเดียวตัดของทุกอาทิตย์ถ้าสนใจก็ทักไปเลยที่แฟนเพจ Facebook เลยที่
ครับ ครับ
TA Shipping
ครับผม
นะครับ
ใช่ไปบอกมาเลยถ้าใครบอกว่ามาจาก
เฮ้ย
Dogtez นะผมพูดเลยนะไม่มีส่วนลดหรอก
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะลองสั่งของจากที่นี่ดู
ใช่
แล้วลองเลยดูว่าเฮ้ยกี่วัน
ใช่เดี๋ยวผมจะไอทดลองจริงๆให้เลย
นะ รวมแล้วต้นทุนเท่าไหร่
ใช่
เหมือนคลิปล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดไป
ญี่ปุ่น กดของหลายๆไอหลายๆอย่างมันไม่ใช่ไอเฉพาะ eBay อะไรก็ได้ที่คุณไป search เจอว่ามันอยู่ในอเมริกาคุณสามารถใช้ชิปปิ้งนี้ได้เลย
อันนี้เรากำลังเลื่อนดูของนะครับโจ้กำลังหาของอยู่นะครับ
แต่พูดถึงเจอของหลุดอยู่นะ
ก็มีบ้าง
ไหนกูขอ search ของดูของหลุดหน่อย
เฮ้ยของหลุด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัวมึงจะหลุดเฮ้ยเอาเฮ้ยมีพาขายเฮ้
เฮ้ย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 มีพาด้วย
เฮ้ยหลวงพ่อรวยมีป่ะ
เฮ้ยกู search เลย
เฮ้ยหลวงพ่อรวยเอาดิเอาดิหลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวย
คนไทยมีลงเหมือนกัน
จริงเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมา
มา
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวก็คลิปนี้มีเท่านี้แล้วกัน
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปกดของก่อนแล้ว
นะครับเดี๋ยวผมหาพระใน ebay แป๊บหนึ่ง
ไม่หาเรื่องไทยล่ะยังไงฝากด้วยนะครับผม TA Shipping นะฮะ
ครับ ครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้
ครับแล้วก็ ใช่ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมโอเคไปละบ๊ายบาย
ยังไงเดี๋ยวผมไปกดของก่อน
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ไม่ได้อะไรนะ ร้อน
แล้วกูก็ไม่รู้ว่าเนี่ยกูไม่รู้ว่ามึงอ่ะให้กูใส่ทำไม
ให้มันเป็นนอกธีมไง
เนี่ยตามคนดูเลยคือกูไม่เปิดพัดลมแล้วเนี่ยอย่างนี้เลยสดๆ
เนี่ย คนดูจะชอบบ่นว่าพี่เสียงอะไรเสียงนู้นเสียงนี่คนดูคลิปนี้อาจจะงงว่ามีเสียงอะไรแพนกล้องไปดู
ฝนตก
ฝนตกโคตรหนักนะ
ไม่
แล้วกูว่าอยากจะใส่ที่นี่
ไม่กูขอบอกก่อนมึงให้กูใส่ทำไม
กูอยากได้มูดเพิ่มไง
อ๋อ แล้วเนี่ย
ไอ้ที่นี่รอดนะดื้อไอ้สัตว์ดื้อ
อ้าว